ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเปิดประสบการณ์เหมืองแร่ ซึ่งเราคิดว่าทุกคนก็คงไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนะว่าเหมืองแร่เนี่ยเขาแบบมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยวันนี้เราก็ จะพาทุกคนไปดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรแบบน่าตื่นตาตื่นใจอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้ต้องขออนุญาตจากกรุงเทพก่อนอยู่ๆจะเดินเข้าไปเที่ยวในเหมืองไม่ได้เพราะว่าในเหมืองเนี้ยมีกฎหมายควบคุมมีวัตถุระเบิดมีคือมันอันตราย
ใช่ ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าแร่ยิปซัมคืออะไร เหมืองเนี้ยคือเหมืองของแร่ยิปซัมแล้วแร่ยิปซัมคืออะไร แล้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง แร่ยิปซัมคือแร่ชนิดหนึ่งที่สามารถเอาไปทำเป็นปูนพลาสเตอร์ แล้วก็ปูนซีเมนต์ได้ ซึ่งเราเอาไว้สร้างบ้านทำชอล์กหรือว่าทำจะถ้วยชามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็อยู่ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง
ใช่ใช่
ถ้วยชามเซรามิก
ถ้วยชามเซรามิก
ใช่ ใช่จริงๆแล้ว basic ของแร่ยิปซัมเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยนะเราขุดแร่ยิปซัมมาแล้วเรามาบดละเอียดแล้วเราเอาไปคั่วกระทะเนี่ยพอคั่วให้มันได้ระดับมันสุกอะ
เกาลัด
แล้วเขามาบดละเอียดนะเขามาผสมน้ำมันก็จะแข็งตัวเป็นปูนปลาสเตอร์และทีนี้แล้วแต่บริษัทแล้วแต่โน้ตฮาวแต่ละคนว่าสามารถใส่เคมีใส่ทำให้มันแข็งเพิ่มขึ้นแข็งเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูสถานที่ที่เราระเบิดจริงๆ แล้วก็แบบขนแร่ออกมา ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นุกนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่นุกเป็นผู้ดูแลที่อยู่ที่นี่ ก็เดี๋ยวจะให้พี่นุกช่วยอธิบายให้หน่อยว่าโซนตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามันเป็นโซนห้ามเข้าเป็นเขตอันตรายเนี่ยมันมีอะไร
คือโซนวัตถุระเบิดนะคะตรงนี้ห้ามเข้า
มาน้องชมพู่
แล้วก็โทรศัพท์นาฬิกาเป็นดิจิตอลหรือว่าวออุปกรณ์สื่อสารทุกอย่างห้ามเข้าเลยค่ะ ห้องที่1นะคะ เป็นห้องปุ๋ย เราจะเก็บได้ประมาณ 400 ลูก ส่วนห้องที่2เป็นห้องแก๊ปค่ะ ห้องแก๊ปนี่เราจะใช้ชั้นในการวางเรียงเบอร์1ถึง20 ใช้พื้นยางทั้งหมดในการจัดเก็บค่ะ ส่วนห้อง 3 ห้องสายชนวนค่ะ ก็เหมือนกันก็คือใช้ยางในการจัดเก็บเพื่อลดแรงกระแทกเวลาร่วงหรือว่าพนักงานทำเสียหายได้ค่ะ
คือโซนตรงนี้มันล้อมด้วยดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ เวลาระเบิดถ้าครั้งใดครั้งหนึ่งระเบิดมันสามารถลดแรงระเบิดได้ระดับหนึ่งค่ะ เราใช้โซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อทำการติดสปริงเกอร์ไปในคลังต่างๆ เพื่อลดความร้อนทั้ง 3 คลัง เพื่อไม่ให้เกิดความร้อนมากเกินไปและทำให้ระเบิดได้ค่ะ
คือตัวลดขนาดแร่
ว้าว
ที่นี่เอาไว้นี่ไว้ถ้าใครทำผิดไปยืนตรงนี้แล้วก็ถีบลงไป
เป็นโรงโม่นะคะคือจากก้อนใหญ่ๆแบบนี้ก็จะกลายเป็นเล็กๆ
อันนี้คือ แยกใช่ อันนี้ตัวแยกแร่ก่อนแยกฝุ่นออกจากก้อนก่อนเดี๋ยวไปอีกระบบหนึ่งจะเป็นตัวลดขนาดแร่
เราต้องไปคัดแร่ก้อนอีกทีตามขนาดที่บริษัทแต่ละบริษัทเลือกใช้บางคนเขาก็อยากได้แร่ก้อนอันใหญ่ๆบางคนเขาก็อยากได้แร่ก้อนอันเล็กๆ
ตรงนี้สูงมากอะ วิ
นี่ไอ้รางเนี้ยมันเป็นฝุ่น
โอ้ มาเป็นรางอย่างนี้
ใช่มันเป็นอันนี้เป็นฝุ่นดำฝุ่นดำหมายความว่าคือแยกครั้งแรกเลยอันนี้แยกก้อนกับฝุ่นอันนี้คือฝุ่นชั้นแรกครั้งแรกแล้วเดี๋ยวเราเอาก้อนเปล่าๆเนี่ยไปย่อยเราจะได้ฝุ่นครั้งที่2คืออันนู้นเนี่ยอันนู้นจะสะอาดกว่าเห็นไหมแล้วก้อนก็จะไปย่อยต่อไปแยกขนาดอีก3ไซส์
ก็ขอบคุณสปอนเซอร์วันนี้นะคะ ที่ทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นมาได้คุณ CEO ของเรานั่นเองโอ้ยสวยมาก
เรานั่นเอง แต่เขาไม่นี่เรามาดูบ่อน้ำแร่กันดีกว่า
นี่น้ำแร่ของแท้เนี่ยแร่
น้ำแร่ของแท้
น้ำแร่ยิปซัมแต่
เนี่ยนี่เห็นฟ้าๆอย่างเงี้ยลงไปว่ายไม่ได้นะมันมีความเข้มข้นของแร่สูงมันไม่ดีกับผิว
นี่ ไก ด์
ก็
ไป
เราจะ
เฮ้ย
ดูแค่ประมาณนี้นะคะเราจะไม่เข้าลึกลงไปเพราะว่ามันก็จะค่อนข้างอันตรายนิดนึง
แม่อีกรูปนึงอะ ไปยืนบินใกล้ๆหน่อย
ก็จะอยู่ดูวิวแค่ประมาณนี้
เนี่ยพอหักมาก็ยังขาวอยู่เลย
โหไม่แข็งมากอะหนา
เห็นไหมข้างในก็จะเป็นอย่างนี้มันเป็นใสๆนี่มันไม่ได้หินนะนี่คือความแข็งของมันเฉยๆนี่คือยิปซัมที่อยู่ชั้นล่างๆมันจะตกผลึกหนาแน่นกว่า
แร่ยิปซัมที่บริสุทธิ์มากๆเนี่ยแค่เล็บก็สามารถขูดให้เป็นรอยได้ ถ้าโยนลงพื้นมันจะแตกไหม
ไม่แตกแต่ถ้าหัวเนี่ยแตกแน่ ยิปซัมเห็นไหมจะยุ่ยกว่านี่ดูไหมนี่จะยุ่ยกว่าเห็นไหมเนี่ยจะยุ่ยกว่าเห็นไหมเนี่ยอันนี้ไม่ยุ่ยเห็นไหมอันนี้จะแกร่ง
พอดีว่าวันนี้เรามาช่วงวันหยุดปีใหม่นะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้เข้าลงไปตรงบ่อ ก็เลยได้แค่มาเยี่ยมชม แต่อาจจะยังไม่ได้เห็นการทำงานแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยขึ้นยังไงอะขึ้นยังไงอะล้อใหญ่มาก ครึ่งตัว
จับไว้กับมือขวาก่อนแล้วก็ส่งขาแล้วก็ส่งตัวเองด้วยขึ้นไปด้วยขาขวาส่งขึ้นไปยืนก่อนแล้วก็หยิบ
ไอ้ยังไง โอ้ย
ก็ขึ้นก้าวอีกข้าง
อันไหนจับหยิบจับได้บ้างคะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกียร์โยก
เอาไว้ค้ำอะ ว้าวข้างในก็จะเหมือนห้องระบบปฏิบัติการเล็กๆตัวเดิน
ตัวเดินซ้ายขวา
เดินซ้ายขวาแล้วก็อันนี้เบรกเหรอคะ
อันนั้นที่เหยียบไปเฉย
อ๋อจีอ๋อจีเหยียบเฉยๆไว้พักเผื่อเมื่อย
แล้วตัวนี้ตัวไป control เนี่ยสองข้างเนี่ย
อ๋ออันนี้คนอ๋อนึกว่าเกียร์ตอนแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว control เนี่ยตัวนั้น
อุ๊ยมันเหมือนแบบ
เมื่อกี้ คว่ำหงายตักอะไรอยู่ที่ตัวที่มือเราจับหมดใช่
อ๋อ อันนี้เป็นตัวล็อก
ถ้ายกขึ้นมาอย่างเงี้ยคือจะทำงานอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวคือจะล็อกไว้ทั้งหมด
เอ อ๋อมันเป็นแบบยกขึ้นยกลง
ใช่ใช่ใช่อ่ะผลักลงอย่างนี้ นี่ถ้าอย่างนี้เปิดล็อก
อ๋ออันนี้เปิดล็อก
อย่างนี้คือจะทำงานได้หมด
โอเค งั้นปิดไปก่อน
ใช่อย่างนี้ล็อก
คือสองข้างนี้มันบังคับ
ใช่ใช่ใช่ตัวกับบุกกีตัวยืดตัว
อันแค่อันเดียว
หดมางอเข้ามาอะไรเนี่ย
อ๋อมันมีงอกับ
ใช่
ไปข้างหน้าใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตัก
มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงแถวๆนี้ อ๋อแล้วก็มีแต่ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อแต่ก็คือกด
ใช่
ถ้ากดนี่มันติดไหมคะ
ไม่ติดไม่ติดตอนนี้เราไม่ได้เปิดกุญแจจะไม่ติด
อ๋อไม่ติดไม่ติด <laughs> โอ้ยกระจกข้างแล้วก็ด้านนี้มันจะมองไม่เห็นมันจะเห็นแค่ด้านเดียวใช่ไหมคะคือเบาะเหมือนแบบนอนไปเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ ได้ได้เอ็นขึ้นมาปรับเอ็นนอนได้หลังคาก็เปิดได้หลังคาก็เป็นสลุป
เบาะ อ๋อหลังคาสลูป
เปิดได้
ในนี้มีแอร์ไหมคะ
มีครับ
อ๋อมีแอร์ด้วยอุ้ยแล้วดู แถวๆนี้นะก็นึกถึงส้วมที่ญี่ปุ่น ว้าวเอ๊ะวิทยุหรือเปล่า อันนี้จอก็จะแสดงผล
ใช่ใช่จอแสดงผล
ต่างๆเฮ้ยเบาะคือแบบเบาะนอนเลยอะ นอนในนี้ได้เลย ฮะ ขอบคุณมากค่ะโอ้ยใหญ่มากเลยอะ ตื่นตาตื่นใจมาก ทีนี้แหละ
ลงสวยๆนะ
ทีนี้แหละ ตอนลงอะ
จับอนุจับอนุจับอนุหันกลับไปก็ไปจับราวอันนั้นนะนั่นแหละนั่นแหละก้าวลง
เหยียบเยี่ยวยื่นนะเนี่ย
ประตูปิดครับ
ได้ไหม ระวังเหยียบได้เข้าไปหน่อย
เฮ้ย ปลอดภัยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นุกกับน้องชมพู่ด้วยค่ะ
ทีมงาน ขอบคุณที่ให้ประสบการณ์ดีๆนะคะ
สุดยอด
เย้
ตื่นตาตื่นใจมาก วันนี้ก็สนุกมากๆทุกคน ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเปิดประสบการณ์ให้ทุกคนก็ไว้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กว้างมากอ่ะ
กว้างมากๆ
จริง